บทรงผมพี่พุทธวันนี้เหมือนน้องพีเลย
น้องพ
น้องพีน้อีงที
น้องพีน้องพี
ใช่
แล้วก็เหมือนลูกตัวเองด้วย
เหมือนน้องพีเจด้วย
น้องพีเจครับ
ตัดหน้าม้ามา
ตัดหน้าม้าถ่ายข้างแล้วก็ไว้ลักใส่ข้างหลัง
ตอนนี้เริ่มพูดแล้วไง
เริ่มพูดแล้ว
พูดพุทธได้ยังปะปาได้ยัง
เรียกป๊าป๊า
เรียกปะปาได้
ป๊าป๊า
อ๋อโอเค นะฮะมามะ
มัม
มัม
อืม
อ๋อชอบพี่มัม
ไม่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ตลกไง
<laughs> อ๋อ
หิวเวลาเจอหน้าแม่ก็จะมัม
อ๋อ
มัมมัม
เลือดจุ๋ยได้ไหมจุ๋ย
จุย
อ๋อได
จุ๋ยอะ
เริ่มใหม่
้
ได้นิดหน่อย
พี่เป้อะ
เปรี้ยวๆยังไม่ได้แต่ป๊าป๊าในเรื่องหนักแน่นมาก
เป้เป้ไม่ได้ โอเค
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ครับ
อ๋อก็คือเวลาแบบเขาสนิทไงพุทธอยู่ด้วยบ่อย
ใช่ฮะแล้วก็จะพูดว่าเมียว
แมว
ไม่เอา
ไม่เอา อ๋อไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอา
เพราะเลี้ยงแมวด้วยป่ะพอถึงแบบได้ยินเสียงแมว
มีแมวด้วยแต่ว่าเริ่ม
อ่า ถ้าจะไม่เอาปฏิเสธอะไรเขาจะบอกไม่เอาอย่างเงี้ยเหรอ
เขาพูดได้ละ
เออน่ารัก
เมียว
อืม
พี่เจกินมะละกอไหมเอา
อ๋อ
อืม
นะครับผม
เหลืออย่างเดียว
อ่า
พยายามสอนเรื่องตัวเลขอยู่
อ๋อเหรอ
พี่เจ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วประโยคต่อไปคืออะไรครับ
อ่า
หวยออกอะไรลูก
อ๋อไม่ยากถ้ายังพูดไม่ได้ไม่ยาก
<laughs> ทำยังไง
จับฉลากไง
อ๋อ
ทำฉลาก10 ใบให้น้องพีเจจับแค่นั้นเอง
อันนี้ยังไม่ได้ทำแต่ว่าก่อนหน้านี้
อืม
แม่บ้านผมเขาชอบเล่นหวยมาก
อ่า
เขาก็ให้กำข้าวสาร
เอากำข้าวสาร
กำอยู่สองสามงวด
อ่า
เจ๊งดิครับ
เจ๋งนี่เออกำข้าวสารเอาให้น้องพีเจเข้าไปหยิบเลขดีกว่า
<laughs> เอาหยิบเลขเนาะ
เออที่ได้มาปุ๊บใบแรกก็ใส่คืนได้มาใบสองใส่คืนใบสามใส่คืนได้สามตัวแล้ว
อ่า
ถ้าโดนสักงวดหนึ่งนะเรียบร้อย
เดี๋ยวงวดหน้าลอง
เจ้าพ่อพีเจมาละ
นี่
ครับผม
<laughs> แต่แม่เขาบอกว่าพี่เจมไม่ได้เป็นคนชอบให้หวย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าให้มาหลายงวดแล้วไม่ถูกสักที
อ๋อถ้าไปเข่งอย่างนั้นไม่ได้ไปเค้นอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม เอาเหรอ
ต้องเป็นธรรมชาติเขาดักเขาอยากนึกแบบตัวเลขให้เดี๋ยวเขาพูดมาเอง
เดี๋ยวเขาเผลอๆเขาก็พูดมา
ถูกหรือไม่พุทธก็แบบให้เขาจับเลขเงี้ยก็คือแบบอยู่เพลินๆว่างๆอ่ะลองดูแต่ถ้าไปตั้งใจหนึ่งก่อนหนึ่งอะก่อน16เงี้ยไม่ได้
ไม่ได้เนาะโอเคโอเค
ไม่ได้อันนั้นมันเค้นไป
ครับ
ไม่ได้มาธรรมชาติ
ครับผมโอ้
เหมือนคุณผู้ฟังที่เค้นเราทุกรอบเนี่ย
ช่ำชอง
ใช่นะครับตอนนี้ไม่ได้เรียกพี่เชาเลยนะ
<laughs> เรียกอะไรฮะ
โหอย่าถามเลยไม่เรียกอาจารย์แล้วเรียกไอ้อ้วนบ้างล่ะครับผม
หลังๆเราไม่ค่อยเข้าไง
ไอ้เฮียบ้างล่ะนะครับเนี่ยก็เค้นจังเลย 1 16อ่ะ
หลังๆหลังๆเราไม่ค่อยเข้าไง
เออ
แต่หลานผมพี่หลานผมอ่ะ2 ขวบกว่าๆใช่ป่ะ
อ่า
แล้วเขาก็เพิ่งหมายถึงว่าเริ่มแบบเริ่มจำตัวเลขได้
อืม
แล้วอยู่ดีๆเขาก็พูดกับอาม่าเขา
อ่า
ให้เป็นตัวเลขมา
อืม
43
เอา43
43
อ่า
แล้วงวดที่แล้วก็43
เต็มเต็ม
อาม่าก็จัดไป
อ๋อได้เลย
ล็อกหนึ่ง
อืม
หวานหวาน
เนี่ยเดี๋ยว2 3 4อาม่าเศร้าเลยเชื่อเฮียเฮียโดนแล้วโดนลียามาแล้ว
<laughs> หมายถึงว่างวดสองสามสี่เหรอ
<laughs> อาม่าปักใจเชื่อแล้วไงเนี่ย2 3 4เต็มเต็ม
นี่ก็มีความรู้สึกว่างวดต่อไปอาม่าจะทุ่มไม่อั้นแน่ๆเลย
<laughs> เนี่ยแหละอาม่าจะเศร้า
อ่า
นะฮะ
1 วันพันคำถาม แต่ที่นาม่าบอกอะ
ช้าเหลือเกิน